พ่อก็ได้ครับ นะครับนั่งนี่ก็ได้ครับ
มาลุงน้อยด้วยกัน
พ่อพ่อกับแม่นั่งนั่งฝั่งตรงข้ามกันเลยก็ได้นะครับพ่อพ่อแม่
น้องลุง
ตอนนี้เป็น
อันนี้
นั่นแหละไม่เป็นไรเพราะว่า
พิธีการที่จะ ขอเจ้าบ่าวครับพิธีการขอเจ้าบ่าว
บอกเป็นไงครับคุณรู้จักคุณแล้ว แล้วก็อยากคุยใหญ่จะยืนก็ได้จะนั่งก็ได้นะครับเออวันนี้ตามสะดวกเลยคุณรู้ไหนนะครับ
ปรีว่ะ
จะได้ดูว่ามันคึกคักถ้าปรีไปไหนแล้ว
เปลี่ยนปรีเนาะ
ปลีปลี
ถ้าปรีออกมาที่เดิมได้
บอกมามามาค่ะ
อย่าเรียกป้าลีนะ
แต่ที่ยังไงกินข้าวด้วยกันอยู่
แม่แม่แม่
บอกมาเนี่ย
ครับ
แกไปห้อง
เปลี่ยนห้องปรีเนาะ
ก่อนนี้นะครับ
นั่งลงนั่งลง
เออต้องรอ เฮ้ยป๊อปลูกตอนคนพ่อมึงก็รอแบบนี้ตอนที่มาขอแม่มึงอ่ะ
หลอกวันนี้อีกบอก
เออทุกท่านครับในช่วงวันนี้นะครับก่อนที่เราจะประกอบพิธีการอันเป็นมงคลซึ่งเป็นพิธีการมงคลสมรสระหว่างคุณป๊อปแล้วก็น้องหญิงยอนะครับซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มพิธีการในลำดับอื่นๆก็จะขอนำทุกท่านเข้าสู่ลำดับพิธีการสำคัญพิธีการหนึ่งนะครับซึ่งเป็นพิธีการที่เกิดขึ้นเพียงไม่กี่จังหวัดในประเทศนะครับแล้วก็จะมีเฉพาะในภาคเหนือนั่นก็คือพิธีการขอเขยนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้นะครับรูปแบบการมงคลสมรสของไทยนั้นเวลามีการแต่งงานเกิดขึ้นเนี่ยเจ้าบ่าวก็จะมีธรรมเนียมการแต่งเข้าบ้านเจ้าสาวเพื่อไปเป็นลูกเขยไปเป็นลูกชายอีกคนหนึ่งของบ้านเจ้าสาวนะครับดังนั้นเนี่ยฝั่งเจ้าสาวจึงมีการจัดขันขอนะครับซึ่งขันขอเนี่ยก็จะมี ในส่วนของสิ่งที่เป็นมงคลหลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนผลไม้มงคลนะครับมีกล้วยมีอ้อยมีสิ่งที่เป็นมงคลชนิดอื่นๆหลายอย่างเข้ามาประกอบอยู่ในขันขอนะครับซึ่งการขอเขยไม่ได้หมายถึงฝั่งเจ้าสาวนำสินสอดทองมั่นไปสู่ขอเจ้าบ่าวนะครับแต่ว่าจะนำขันขอเนี่ยมาบอกมากล่าว ฝั่งเจ้าบ่าวว่าจะขอสุภาพบุรุษท่านนี้เนี่ยไปเป็นลูกเขยไปเป็นลูกชายอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งการนำขันขอมาบอกมากล่าวเนี่ยเป็นการบอกกล่าวทั้งผู้ที่อยู่แล้วก็ผู้ที่ล่วงลับของทั้งสองบ้านนะครับหรือว่าบรรพบุรุษซึ่งแต่ละบ้านนั้นก็จะมีหิ้งบรรพบุรุษหรือว่าหอผีประจำบ้านของแต่ละบ้านด้วยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะได้นำขันขอไปบอกไปกล่าวกันต่อไปนะครับแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ย สมมติว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่บ้านเจ้าบ่าวที่สุพรรณบุรีนะครับแล้วก็มีท่านผู้ใหญ่ฝั่งเจ้าสาวเดินทางมาจากจังหวัดน่านก็จะมาขอเขยนะครับซึ่งก็จะนำโดยคุณป้ามาลีนะครับคุณป้าของเจ้าสาวมีคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวมีญาติผู้ใหญ่ของฝั่งเจ้าสาวกันด้วยนะครับซึ่งในขณะนี้ทั้งสองฝ่ายก็ได้นั่งอยู่ที่บริเวณพื้นที่มงคลเรียบร้อยแล้วก็จะขอเชิญคุณป้ามาลีซึ่งเป็นผู้ใหญ่ฝั่งเจ้าสาวได้เจรจาขอเขยผ่านผู้ใหญ่แล้วก็ผ่านคุณพ่อคุณแม่ของฝั่งเจ้าบ่าวนะครับเชิญคุณป้ามาลีเลยครับ
รู้สึกตื่นเต้นจัง
ครับ
รู้สึกตื่นเต้นจัง
ว่าไงพ่อ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น ก็ ขอผ่อนคลายลงนะก็ยินดีต้อนรับของ คนสุพรรณบุรีนะคะ ก็วันนี้ ขอเป็นตัวแทนของครอบครัวคุณพ่อสิริคุณแม่ถนอมสามิชัยนะคะ มาขอลูกชายของคุณพ่อคุณแม่ มาเป็นเขย คนสุพรรณมาเป็นเขยคนจังหวัดน่านก็มาเป็นบ้านแสงนาวนะคะ ก็วันนี้ เพื่อที่จะให้พ่อแม่ ทั้งสองฝ่ายเป็นครอบครัวเดียวกัน นะคะก็ขอเอาดวงแก้วแก้วแหวนที่พ่อแม่รัก ขอ มาเป็นเขยของบ้านแสงนาว นะคะขอให้คุณพ่อคุณแม่ได้โปรดพิจารณา ว่าเห็นด้วยหรือไม่
ด้วย ดีใจด้วยซ้ำ
ยกให้
เยอะมากเลย
ยกให้เลย
ยกให้เลยใช่ไหมคะ
ยกให้แน่นะครับ
ใช่
พ่อ
ก็ทางนี้ก็ยินดีต้อนรับนะคะแล้ว
แม่ว่าไง
อ่า
ก็สัญญาว่าจะดูแลรักษา นะคะแก้วดวงนี้
ขอบคุณค่ะ
ให้มีคุณค่าและก็อบอุ่นตลอดไปนะคะ
ขอบคุณ
หนักๆเบาๆก็เบาๆกันไว้ ไม่เป็นไร
พ่อสมพรแล้วก็แม่นิพาแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ฝั่งสุพรรณบุรี อันนี้ก็ ตกลงเนาะคุณพ่อคุณแม่
จ้า
อ่าตกลงครับ
นะครับไฟเขียว ไฟเขียวผ่านทุกแยกนะครับ
เดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่ติดไฟแดงเลยนะ
ดีใจได้ลูกได้ลูกสาว
ครับครับอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเล
ครับเข้าครับเข้า
ข้ามเข่ามาไหลเข่า
ข้ามภูเขา ข้ามทะเลสาบเหนือเขื่อนสิริกิติ์นะครับแล้วก็เหนือเขื่อนหลายเขื่อนเลยมาเป็นเขยน่านแล้วนะครับ ก็ยินดีที่จะดองเททองแผ่นเดียวกันเนาะ นะครับเดี๋ยวจะขอคุณป้ามาลีได้ยกขันขอฝั่งของเราก่อนนะครับให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ฝั่งผู้ใหญ่ทางสุพรรณได้รับไปก่อนเอาขันนู้นก็ได้ครับคุณป้าครับคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันยกขันขอนะครับก่อนก่อนก่อน
เอาบอก
ไปหนอกเลยนะครับ
อ่า
มองกล้องนี้หน่อยนะครับมองกล้อง
มองกันเดียวกันนะครับ
คุณคุณคุณแม่ยืนขึ้นนะครับ
ก็เลยนะสามสอง ไป
สักครู่นะครับ
อ๋อ
สามสามสองหนึ่ง สามสอง
ครับ
ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขอฝั่งสุพรรณบุรีได้ยกขันขอเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการยอมรับนะครับว่าจะมอบ สุภาพบุรุษท่านนี้เนี่ยมาเป็นเขยหน้าครับ
เอาไปยกมา
คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ใหญ่ยกให้หน่อยนะครับ
ทุกวันนี้ทุกวัน
ดีง่ายนะเน้นง่ายนะ ต้มต้มอะไรอยู่แล้ว
มัดแล้วไม่ปล่อย
มาแล้วไม่ปล่อย
ต้มมัดเขาเรียกว่าต้มมัด
ครับเออทุกท่านครับเมื่อก่อนเนี่ยถ้าทำเนียม แบบเป้าโบราณเนี่ยขันขอจะมีเพียงแค่ขันเดียวหรือว่าสำรับเดียวนะครับ แต่ว่าของในขันเนี่ยจะมีเป็นคู่นะครับพอของเคยเสร็จปุ๊บก็จะแบ่งให้แต่ละบ้านเอาไปบอกกล่าวบรรพบุรุษนะครับหรือว่าหิ้งบรรพบุรุษของแต่ละบ้าน แต่ว่าสมัยปัจจุบันเนี่ยเพื่อให้เกิดความสะดวกแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับทั้งสองฝ่ายก็เลยจึงจัดเป็นสองสำรับแล้วก็จะได้ไหวผีไปเลยนะครับหรือว่าแบ่งขันขอไปเลย จะได้ไม่ต้อง
อันนี้ต้องเอาไปบ้านผมด้วยป่ะครับ
ไม่ ใช่ครับเดี๋ยวก็แบ่งแล้วเรากลับบ้านที่สุพรรณไป นะครับ แต่เราจะหมดแล้วก่อนถึงบ้านนะครับ เหมือนเหมือนที่บอกว่าเราบอกกล่าวทั้งคนที่อยู่แล้วก็คนที่ร่วมรับหรือบรรพบุรุษนะครับ ก็ ไปบอกไปกล่าวท่านต่อว่าหลังจากนี้ครอบครัวของเราก็จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะครับทั้งสองบ้านเลยเอาละครับเดี๋ยวคณะเบิร์น่านจะขออนุญาตกลับเบิร์น่านก่อน เพื่อไปรอรับขันหมากที่นู่น
เดี๋ยว
โอเค เดี๋ยวให้สุพรรณเตรียมกันแบบว่ายิ่งใหญ่แล้วกัน นะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอที่คณะเมืองแดนบินปิ๊กเมืองแดนก่อนนะครับ
อ่าพิธีขอเขยก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับเพื่อนๆที่รักพิธีขอเขยก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับเพื่อนๆต่อไปก็จะเป็นการแห่ขันหมาก นะครับเพื่อนๆคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับพิธีการของทางภาคเหนือบ้านเรานะครับ
เตรียมขบวน
ขันหมากแห่หมากอยู่นี่
ให้คนอื่นเข้ามาด้วยไหม
ไม่เดี๋ยวเราเตรียม
เดี๋ยวเราถือแล้ว
เอามาอาจารย์ทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสินสอดเดี๋ยวเอาสินสอดใส่พานครับเราของกันไหนก็จะอำนวยความสะดวกให้
เดี๋ยวตามจินจอยนะออกมา
ครับได้
ลงมาก่อน
นะ